ห้าคำใหม่ที่บัญญัติเพิ่มมาในพจนานุกรม Lamestream Metaverse FaceTime Selfie Awesome Sauce เด็กๆรู้จักกันหรือเปล่า และอ่านแบบ phonics ยังไง คลิปนี้ครูโบมีคำตอบนะคะ Hi there everyone, you are with me again. This is Teacher Bo from EngBrain. Today I would like to share with you guys with five new words that you need to know from the dictionary. เด็กๆรู้ใช่ไหมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาที่ตายแล้วนะ และมีการเพิ่มคำใหม่เข้ามาในพจนานุกรมอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกปีก็จะมีการอัปเดตคำให้เราได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้น ห้า คำวันนี้ที่ครูโบจะสอนเด็กๆรู้จักกันหรือยัง ไปชมคำแรกเลย Lamestream Lamestream คำว่า lamestream มาจากคำว่า lame บวกกับคำว่า mainstream ปกติแล้วเด็ก phonics จะได้ฝึกคำว่า lame อยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นเสียง A คำว่า lame สะกดยังไง O A M lame O A M lame แปลว่าเชย ใช้การไม่ได้ ไม่ได้เรื่อง <laughs> คำว่า lame ความหมายดูค่อนข้างแย่นะคะ ทีนี้คำว่า mainstream เนี่ยแปลว่ากระแสหลัก ยกตัวอย่างนะคะ กระแสหลักเช่นอะไรบ้าง สื่อโทรทัศน์วิทยุที่เป็นกระแสหลักอย่างที่เรารู้จักกันช่องดัง ๆ ทั้งหลาย พอคำว่า lame ที่แปลว่าเชย และคำว่า mainstream ที่แปลว่ากระแสหลักมารวมกัน ความหมายก็ดันเป็นลบซะงั้นนะคะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็เลยใช้กันนะคะ lamestream ก็แปลว่าอะไรที่มันเชยมากๆ ใช้เป็น adjective ได้เลย ยกตัวอย่างประโยคเช่น I didn't want to be lamestream, so I started watching that movie on Netflix. ฉันเนี่ยไม่อยากจะเชยนะ ต้องไปตามหา movie เรื่องนั้นใน Netflix ดูแล้วแหละ และอย่างคำว่า mainstream ที่แปลว่ากระแสหลักนะคะ เด็กๆก็อาจจะเคยได้ยิน ยกตัวอย่างประโยคเช่น Social media often carry stories that you won't find in the mainstream media. ก็หมายถึงว่าเวลาเราดูข่าวในโซเชียลมีเดียเนี่ย เรามักจะเจอข่าวคราวที่ไม่ตรงกับสื่อกระแสหลักอย่างโทรทัศน์หรือวิทยุนั่นเองค่ะ และคำที่สองที่ถูกบัญญัติไว้ในพจนานุกรม Metaverse Metaverse ครูโบอ่านแบบสำเนียงอเมริกันนะคะ คำนี้เกิดจากคำว่า meta meta รวมร่างกับคำว่า universe universe meta เป็นภาษากรีกนะคะ แปลว่า beyond ล้ำกว่า เหนือกว่า เกินกว่า มารวมกับคำว่า universe ที่แปลว่าจักรวาล รวมร่างกันแล้วมันก็คือจักรวาลที่ล้ำกว่าค่ะครูพามพามถ้าจะแปลตรงตัวก็ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเราใช้ metaverse ในความหมายเชิงที่ว่าโลกจำลองที่เสมือนจริงต่างหาก ยกตัวอย่างประโยคนะคะ The metaverse is a social world where people interact with each other in the three D space that mimics reality. ผู้คนเนี่ยมักจะมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ อยู่ในโลกจำลองเสมือนที่เราเรียกว่า metaverse นั่นเองนะ สมจริงสมจัง แสดงออกมาในรูปของภาพ สาม มิตินั่นเองนะคะคำว่า metaverse สะกดแบบ phonics ยังไงคำว่า meta นะคะ คนไทยอ่านว่า meta <laughs> แต่จริงๆแล้วคำนี้ออกเสียงว่า meta meta ออกแบบอเมริกันนะคะ ตัว T ตัวนี้จะมีการเปลี่ยนเป็นเสียงตัว D นะคะ meta meta แต่ถ้าหนูชอบสำเนียง British หนูก็จะอ่านว่า meta meta metaverse ทีนี้อ่านแบบ phonics ยังไง อืม e t e meta meta อย่าลืมนะว่าเรา stress ที่พยางค์แรก schwa ก็เลยทำงานในพยางค์ที่สอง meta แบบ British หรือ meta แบบอเมริกันนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า worse ง่ายๆเลย e verse e verse e ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น silent letter ไม่ออกเสียงนะคะ metaverse metaverse พอมารวมกันแล้วอย่าลืม stress ที่พยางค์แรกใส่เสียง schwa ตามปกติ แล้วอ่านคำว่า worse ตามปกติ metaverse มาถึงคำที่ สาม ที่บัญญัติในพจนานุกรมคำว่า FaceTime FaceTime เกิดจากการนำคำว่า face มารวมกับคำว่า time สะกดแบบ phonics ยังไง A face C E เมื่อใดก็ตามที่ตัว C อยู่ติดกับสระ E I Y ในที่นี้ติดกับตัว E จะออกเสียงเหมือนเสียง S เลย A S face T I M time FaceTime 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 เป็นคำที่ใช้ได้ทั้งในรูปของกริยา แล้วก็คำนามเลยนะคะ ยกตัวอย่างประโยค I spent four hours on FaceTime with my parents last night. เมื่อคืนนี้ฉันใช้เวลาตั้ง สี่ ชั่วโมง ในการคุยกับพ่อแม่ผ่านแอปพลิเคชัน FaceTime เพื่อจะได้เห็นหน้ากันแบบชัดๆนะ ตั้ง สี่ ชั่วโมงแน่ เพราะฉะนั้นเจ้า FaceTime ก็มีความหมายว่าการติดต่อสื่อสารแบบเห็นหน้ากันนะคะ ผ่านอินเทอร์เน็ตหรือ mobile application นั่นเอง คำที่ สี่ selfie สะกดแบบ phonics ยังไง S A O cell E f selfie selfie I E นะคะ เป็นนานารูปสะกดของเสียง E ยาวได้เลยนะ selfie คำนี้ I E ออกเสียง E ลากยาวได้เลยค่ะ selfie นะคะ เด็กๆเดาได้ไหมว่าเกิดจากการรวมระหว่างสองคำใดเอ่ย tick tock tick tock ทาดา selfie มาจากคำว่า self นั่นเองที่แปลว่าด้วยตัวของเราเอง และคำว่า photography photography ที่แปลว่าภาพถ่ายนะคะ ภาพที่ถ่ายด้วยตัวของเราเอง เขาบัญญัติคำว่า selfie อยู่ในพจนานุกรมแล้วนะ I usually take a selfie when hanging out with my friends. ฉันมักจะถ่ายรูปด้วยตัวเองทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ selfie ก็เกิดจาก self บวกเจ้า photography นั่นเองค่ะ คำที่ ห้า Oh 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 I like that movie. It's very awesome sauce. <laughs> Awesome sauce เด็กๆ งงไหม Awesome แปลว่าดี sauce แปลว่าน้ำจิ้ม น้ำจิ้มดีเหรอคะครู ไม่ใช่คำว่า awesome sauce เนี่ยเจ้าของภาษาก็ใช้เยอะมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมีการประดิษฐ์คำเหมือนภาษาไทยเลย สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้คำว่าเจ๋ง สมัยครูโบอาจจะใช้คำว่าเก๋ <laughs> สมัยลูกๆอาจจะใช้คำว่าปังปุริเย่เหมือนกัน awesome เฉยๆเนี่ยมันไม่ cool เราต้องใส่ซอสเข้าไปหน่อย แต่จริงๆแล้ว awesome sauce ไม่ได้เกิดจาก awesome บวก sauce นะคะ มันเกิดจากคำว่า awesome บวกกับคำว่า weak sauce นั่นเอง weak sauce นะคะเป็นคำนาม แปลว่า low quality หรือคุณภาพต่ำมากๆเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นการเล่นคำจาก weak sauce ที่แปลว่าคุณภาพต่ำนะคะ มารวมกับ awesome awesome weak sauce คำว่า weak หายไป awesome sauce เลยกลายแปลว่า ดีเลิศเจ๋งสุดๆ ไปเลย This video has gone viral. Awesome sauce. วิดีโอตัวนี้ไวรัลแล้วเยี่ยมไปเลย ทีนี้หลายๆ คนอยากสะกดแบบ phonics ครูโบ awesome sauce สะกดแบบ phonics ยังไง แอดแอดมันทำไม่ได้นักเรียนค่ะ เพราะว่า awesome เป็น tricky words นะคะ ใครเรียน phonics กับครูโบมาก็จะรู้ว่าคำไหนเนี่ยที่ไม่ตรงรูปนะ แล้วจำยากมากๆเนี่ย ก็ต้องจำไปทั้งคำ เช่น awesome เป็น tricky word นะคะ ไม่สามารถใช้หลัก phonics ได้ เพราะจะทำให้หนูหนูงง แต่คำว่า sauce เนี่ยใช้ phonics ได้เลยค่ะ o sauce o sauce เมื่อกี้เราเจอ ce ไปแล้วใช่ไหม รอบนี้ ce ออกเสียง s เหมือนเดิมนะคะ au ออกเสียง o s ออกเสียง s o sauce awesome sauce ง่ายเลยใช่ไหม Lamestream Metaverse FaceTime Selfie Awesome Sauce ห้าคำใหม่ที่บัญญัติในพจนานุกรม เด็กๆ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ และถ้าใครเห็นว่า phonics เป็นเรื่องง่าย อยากให้ครูโบทำคำไหนอ่านแบบ phonics หรือเล่าให้หนูๆฟังว่ามีที่มาอย่างไร พิมพ์มาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวครูโบมาตอบให้เลย แล้วปัญหาเด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มันจะหมดไปด้วยรักจากใจครูโบ EngBrain
หากทุกคนชอบการสอน phonics แบบนี้ และไม่อยากพลาดเทคนิคที่ทำให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ โดยไม่ต้องท่องจำ หลักการ phonics มีเทคนิคอะไรบ้าง ที่เด็กๆควรจำเป็นต้องรู้ อย่าลืมกดติดตามช่อง EngBrain เทรนเด็กไทยให้พูดอังกฤษคล่อง ครูโบมีสาระความรู้ และเทคนิคการสอนมากมาย ที่กลั่นกรองจากการเป็นครูมากกว่า สิบ ปี และดูแลนักเรียนมีผลลัพธ์มากกว่า หมื่น คน กดติดตามช่องนี้และกด subscribe ไว้นะคะ และจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ทำให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ ไปด้วยกัน แล้วปัญหาเด็กไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มันจะหมดไป ด้วยรักจากใจ ครูโบ EngBrain